กลับมาพูดคุยกันกับพี่มาร์คสมนึกกันกับภาพรวมของการลงทุน ช่วงเช้าเนี่ยเราเห็นเซ็ตปรับตัวลดลงมาจริงๆอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าพอเปิดบ่ายปุ๊บเนี่ยหัวใจกระตุกแรงเลยเหลือบไปดู SET 50 เดี๋ยวมาดูกันว่าเซ็ตที่ปรับตัวลงมาในช่วงเช้าวันนี้กับเส้นค่าเฉลี่ย10 วันที่เขาหลุดลงมา จริงๆแล้วเราต้อง action เราต้องทำอะไรหรือเปล่านะคะพูดคุยกันในช่วงนี้กับพี่มาร์คสมนึก จันทร์รัสมีจากบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers ประเทศไทยพี่มาร์คสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาพูดคุยกันเนี่ยพี่มาร์คอยู่ในรีสอร์ทเลยนะ
รีสอร์ทแถวบ้านครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าค่าตากันด้วย จะได้แบบดูภาพในเรื่องของการลงทุนกันด้วยนะคะ มาดูกันที่ ภาพของเซ็ตสักหน่อยดีมาพี่มาร์คยังไงดีคะเซ็ตของเรา
เราเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าในรูปแบบของตลาดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูประกอบตลอดเวลาก็คือในเรื่องของภาพกราฟนะครับ ในรูปแบบของตลาดนั้นถ้าเรามองกันในแง่ของ ตัวโครงสร้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของการที่ตลาดนั้นเคลื่อนไหวในโครงสร้างที่เป็นขาลงนะครับ เราวัดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารูปแบบเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็อยู่ในเคสเดียวกันนะครับ ก็คือมีการปรับตัวในโครงสร้างที่เป็นขาลงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การที่ตลาดใน 2-3 วันที่ผ่านมาคือตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนนะครับจนถึงต่อเนื่องจากสัปดาห์นี้แหละสิ่งที่เราเห็นก็คือตลาดนั้นยังคงสร้างแท่งเทียนที่เป็นสีแดงต่อนะครับ ซึ่งในลักษณะแบบนี้ก็คือบ่งบอกสถานะที่ยังอยู่ในโครงสร้างที่เป็นขาลงในลักษณะแบบนี้ก็จะ confirm ในเรื่องของโอกาสที่ตลาดจะลงนะครับนั้น ถ้าเรามองกันถึงสิ่งที่เราเคยเกริ่นเอาไว้นะครับ ว่าถ้าเราเอาตัวเลขเป็นตัวตั้งเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องตั้งเรื่องการปรับตัวลดลงเนี่ยยังอยู่ใน scope ของการที่จะต้องลงมา อย่างน้อยก็คือลงมาแตะระดับ 1,300 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้เกณฑ์ของเดิมนะครับ ก็คือระดับที่ 1265 ที่เป็นระดับของการที่จะอ่อนตัวลงมาเนี่ย มันก็จะคงเป็นตัวเลขที่น่าจะต้องเกิดขึ้นอยู่นะครับงั้นในภาพรวมของตลาดณเวลานี้นะครับ สิ่งที่เราตัดไม่ได้ก็คือการอ่อนตัวลงครับ
คือโครงสร้างเป็นขาลงยืนยันในขณะที่กราฟรายวันแท่งเทียน3แท่งที่เป็นสีแดงแล้วก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย10วันอันนี้คือค่าลบแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสองส่วนมารวมกันเราก็เลยเห็นโลที่มีโอกาสต่ำกว่า
ใช่
1,300 แน่นอน
คืออันนี้คือตามโครงสร้างนะครับ เพราะว่าเราวิเคราะห์เนี่ยเราวิเคราะห์ตามโครงสร้างอยู่แล้วนะครับงั้นในภาพรวมตอนนี้สิ่งที่เราตัดไม่ได้ก็คือเรื่องนี้นะครับงั้นการ follow ภาพแบบนี้ก็คือ เงื่อนไขก็คือจะคงใช้เงื่อนไขเดิมก็คือถ้าเกิดว่ามองในแง่ของการเก็งกำไรภายใต้สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยก็คือต้อง wait and see สำหรับคนที่ยังไม่มีพอร์ตส่วนคนที่มีอยู่ก็ต้องน่าจะตัดขาดทุนออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าในรูปแบบของ สัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเปิดโอกาสให้เราตัดขาดทุนได้ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนนะครับ ที่ตลาดมีการลดลงมานะครับ ที่หลุดระดับเส้นค่าเฉลี่ย10 วันลงมานะครับนั้นก็เป็นลักษณะของการที่พอร์ตจะต้องเหลือน้อยที่สุด หรือควรจะเป็นเรื่องการที่เป็นพอร์ตว่างด้วยซ้ำไปครับ
แล้วเราจะกลับไปเขาเรียกว่าอะไรกลับไปเพิ่มน้ำหนักได้อีกทีหนึ่งก็คือกลับไปเมื่อไหร่ที่เห็นยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะคะพี่มาร์ค
คือมันมี2ส่วน คือในรูปแบบของตลาดเนี่ยถ้าเราใช้เกณฑ์เรื่องการอ่อนตัวลงแล้วก็มองถึงเรื่องของสัญญาณบวกสิ่งที่จะมีสัญญาณบวกเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อดัชนีตลาดนั้นข้ามเส้นค่าเฉลี่ย10วันอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ที่เรามักจะใช้กัน แต่ถ้าเกิดว่ามองภายใต้เงื่อนไขนี้สิ่งที่เราพูดมาถึงเมื่อสักครู่ก็คือตลาดน่าจะมีการย่อตัวลงมาดังนั้นสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของการที่จะซื้อหุ้นเนี่ยแหละครับระดับที่ต่ำนะครับก็คือก็มองที่ตำแหน่งของการอ่อนตัวลงมาระดับ
อืม
1,300 จนถึงระดับ 1,260 โดยประมาณนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของการที่จะเข้าซื้อก็คือซื้อในตำแหน่งที่เป็นแนวรับนะครับมันก็คือมองไว้2ตำแหน่งตำแหน่งแรกก็คือมองไว้ที่ระดับ 1,300 กับระดับหนึ่งก็คือมอง 1,265 ครับ
อืมอันนี้คือจะเหมาะจริงๆต้องบอกว่ากลยุทธ์เนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่ชอบที่จะถอยแล้วตั้งรับ
แต่มันก็มีเกณฑ์นะครับ เพราะว่าในรูปแบบที่เราตั้งตัวเลขเอาไว้เนี่ย แน่นอนสัญญาณที่เวลาพอมันลงมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในสัญญาณเนี่ยก็คือสัญญาณที่ติดลบนั่นแปลว่าตำแหน่งแรกที่เราเลือกเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่ตลาดจะลงมาดังนั้นเกณฑ์ในการเก็งกำไรในภาพนี้
อืม
สำหรับคนที่เก็งกำไรก็คือต้องมีลักษณะของการที่พร้อมจะคัดลอดด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมเวลาเราพูดถึงการถอยหลังนะครับโดยการใช้ตัวเลขฟีโบเนี่ยระดับแรกคือ 1,265 ระดับที่2นะที่ 61.8 ก็ตกประมาณ 1,150 โดยประมาณนะฮะก็แสดงว่าถ้าสมมุติว่าระดับที่ 1,265 ที่เป็นตัวเลขที่เราตั้งรับเอาไว้เนี่ยบังเอิญว่าตลาดมีลักษณะเป็น panic sell ก็คือจะไม่สามารถอยู่ที่ตำแหน่งนี้ได้นะครับพอมาอยู่ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คืออะไรก็คือลงไปตำแหน่งที่2เลยนะครับก็คือระดับ 1,150 โดยประมาณเนี่ยก็แปลว่าคนที่รับในตำแหน่งที่ 1,265 ไม่ว่าจะตั้งรับไปแล้วก็ต้องมีการ cut loss ด้วยนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในเกณฑ์นะครับสำหรับคนที่เน้นตั้งรับก็ต้อง
อืม
cut loss ได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเลขที่เราเซตเอาไว้ไม่ใช่ตัวเลขที่จะต้องเกิดขึ้น 100% เพียงแต่ว่าเป็นตำแหน่งบ่งบอกว่าถ้าเราจะมีพอร์ตแล้วเป็นพอร์ตของการตั้งรับจะมี2ตำแหน่งที่เกิดขึ้นครับ
อืมรอบนี้การ rebound ที่2ใน3ใน time frame มันนี่สุดคือแบบเขาเรียกว่าอะไรแข็งแกร่งมากนะคะพี่มาขึ้นไปชนปุ๊บลงปั๊บเลย
ใช่นั้นคือตัวหนึ่งที่บอกเราไงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะมองภาพตลาดโดยที่เราไม่ใส่ factor อื่นเพราะ factor อื่นก็คือ 1 factor ที่เป็น
อืม
story ของหุ้น กับ2ก็คือความ bias ส่วนตัวว่าตำแหน่งที่เราเข้าไปเนี่ยเราเห็น ตลาดนั้นพ้นจุดวิกฤตไปแล้วคำว่าจุดวิกฤตก็คือตำแหน่งที่ลงมาที่970ซึ่งอันเนี้ยในสถานะของสัญญาณในเทคนิคเนี่ยเราไม่ได้บ่งบอกสถานะนั้นเป็นตำแหน่งสุดท้ายนะครับเพราะว่าอย่าลืมถ้าเราคิดถึงภาพใหญ่ที่เราเคยเกริ่นเอาไว้ว่าการลงมาในตำแหน่งที่970เนี่ยแม้ว่าจะลงลึกก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตลาดตีกลับไม่ได้ เราไม่สามารถไปได้ไกลกว่านั้นคำว่าไปได้ไกลกว่านั้นคือไปเกินระดับ
อืม
1,500 และยืนด้วยเนี่ยซึ่งตลาดยังไม่ได้present ตัวเลขนี้นั่นก็แปลว่าในระดับที่ไปไม่ได้ก็แปลว่าเขาพร้อมที่จะถอยหลังงั้น
ค่ะ
เกณฑ์ในการว่าการถอยหลังเรามีอยู่แล้วว่ารอบนี้เวลาลงแบบ V shape เด้งขึ้นไปต้องรักษา ถ้ารักษาไม่ได้ก็แปลว่าจะต้องลงอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเดิมเพราะเราใช้ keyword ว่าการปรับตัวจาก 970 เป็น rebound ทางเทคนิคในโครงสร้างใหญ่
อืม อ่ะทุกคนเห็นภาพนี้นะคะเพียงแต่ว่า <laughs> พอเห็นภาพลบมาเจอลบในวันนี้เองแล้วจริงๆพี่มาบอกว่าต้องลดพอร์ตด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการเข้าไปเก็งกำไรหุ้นบวกในบวกในสภาวะแบบนี้มันอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นไหมคะพี่มา
คือจริงๆไม่ได้เสี่ยงมากมันเป็นเสี่ยงปกตินะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเกณฑ์การซื้อหุ้นบวกในบวกนั้นแปลว่าเราซื้อหุ้นในโครงสร้างที่เป็นขาขึ้นอยู่แล้วก็แปลว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยมันจะมีลักษณะของความแพงเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเกณฑ์อยู่แล้วนะครับว่าต้องซื้อหุ้นที่มีแพงหรือเราซื้อหุ้นบวกในลบมันก็มีความแพงอยู่ในตัวเองอยู่อันนี้ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปใน
<laughs> อืม
ภาพของหุ้นตัวหนึ่งนะครับเราเซตเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเรามาดูหุ้นตัวหนึ่งที่เป็นภาพ โครงสร้างบวกในบวกนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่ดูเหมือนมีความเสี่ยง ในแง่การปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ในแง่ของการเก็งกำไรสมมติถ้าเกิดเราเชื่อในภาพ สัญญาณนะครับก็คือมันมีโอกาสที่จะปรับตัวแล้วก็ขึ้นในภาพนี้ก็คือตัวเดลต้านะครับเราใส่ตัวเดลต้าไว้ในภาพด้านขวามือที่เป็น รายสัปดาห์เราเปลี่ยนเป็นรายเดือนแล้วกันจะได้เห็นภาพหน่อยแล้วก็ใส่ตัวเดลต้าที่เป็นกราฟรายวันใส่เข้าไป
อืม
ถ้าเรามองในเกณฑ์เนี่ยจะเห็นว่า time frame 1 เดือนก็คือเดือนนี้ เป็นลักษณะของการวิ่งชุดทั้งเดือนเลย นะครับก็คือระดับที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นระดับของการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วมีความรุนแรงค่อนข้างเยอะเพราะว่าฐานของเดือนเนี่ยเขาอยู่ในระดับที่ประมาณแค่54 55 บาท จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับที่เป็นปลายเดือนเนี่ย ก็ขึ้นมาระดับราคาปัจจุบันที่117งั้นก็แปลว่าถ้าเรามองในแง่โครงสร้างเนี่ยเราจะเห็นว่าโครงสร้างเขาเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนเพียงแต่ว่าตัวแท่งเทียนในกราฟรายเดือนเนี่ยมันมีความชันค่อนข้างสูงตอนนี้เรากลับมาดูกราฟที่เป็นรายวันนะครับเราก็จะมีตัวที่เขามีการทดสอบ high ก็คือการเจาะ high เป็น new high ตามสูตรนะครับถ้าเราถอยไประดับที่เป็นกราฟรายวันเนี่ยระดับ ตอนแรกที่ขึ้นมาจากระดับ50 กว่าบาทขึ้นไปเนี่ยมันมี high ตัวหนึ่งที่ประมาณ60 บาทงั้นถ้าเข้าสูตรเราคือการเจาะ high นั่นแปลว่าตอนที่เขาขึ้นมาได้60 บาทแล้วก็ทะลุขึ้นมาก็คือมี new high ที่เกิดขึ้นตามมาตอนนั้นโครงสร้างเขามีการ rebound ในภาพของบวกในลบเพราะว่าตอนนั้นถูกตีความในเรื่องการ rebound เฉยๆไม่ได้มีการปรับตัวแบบทิศทางที่เป็นขาขึ้นจากนั้นไปถ้าเขาเลี้ยงเส้นค่าเฉลี่ย10 วันมาโดยตลอดทั้งเดือนจะเห็นว่าการเลี้ยงเส้นที่ค่าเฉลี่ย10 วันมาโดยตลอดณวันนี้เลยทำให้เขามีราคาหุ้นที่ระดับราคา117 บาทเป็นราคาปัจจุบันได้ก็แปลว่าสมมติถ้าเราถอยแบบนั้นได้ต้นเดือนเราก็จะมีการเกาะหุ้นตัวนี้ไป เป็นเกณฑ์ในการที่บังคับการเข้าซื้ออยู่แล้ว แล้วก็ถือในกรณีที่ถ้าราคาหุ้นไม่หลุดค่าเฉลี่ย10วันนี่ก็คือเป็นหลักของเราอยู่แล้วนะครับนั้นปัจจุบันก็คือ return ที่เราเก็บได้นะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าณเวลานั้นนะถ้าเกิดใครซื้อที่60 บาทได้ก็จริงเนี่ยก็คงขายไม่เกิน60 บาท
<laughs> จริงแต่ว่าพอเอาเส้นค่าเฉลี่ย10วันทาบเอาไว้เขาเลี้ยงได้แต่ว่าความทนอึดหรือว่าทนรวยแล้วห่อหุ้นไปได้จนถึงราคาณปัจจุบันมีคุณผู้ชมซื้อแล้วถือได้จนถึง117บาทไหมเนี่ยอยากจะรู้จังแต่ว่าพอมันห่างเส้นค่าเฉลี่ย10วันเยอะๆการที่จะยอมไล่หุ้นนะราคานี้มันก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกนะคะพี่มา
ใช่ครับ คืออย่างที่บอกฮะว่าคนที่เลือก pattern บวกในบวกเนี่ยสิ่งที่ต้องไม่กลัวเลยก็คือเรื่องของราคาหุ้น
อืม
เพราะว่าเกณฑ์ในการบังคับการเข้าซื้อจะมีกฎอยู่ข้อเดียวคือซื้อราคาที่เป็นบวกสมมติเราถอยไป1วันนะครับ1วันก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาหุ้นที่เป็นลักษณะของการทำ high ไว้ก็คือเมื่อวานเนี่ยเขาทำ high ไว้ที่ประมาณ 103.5 นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าเราเชื่อว่า pattern เขาอยู่เหนือค่าเฉลี่ย10วัน แล้วแท่งเทียนปิดด้วยแท่งเทียนที่เป็นสีเขียวนั่นแปลว่าวันถัดไปเขามีโอกาสไปต่อ
อืม
ดังนั้นเราเสี่ยงซื้อณเวลาวันนั้น ก็คือที่ราคา 103 สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ที่ตามมาก็คือดับราคาหุ้นที่สูงถึง 117 บาทนะครับ ก็จะเป็นเกณฑ์ในการบอกเรานะครับว่านี่คือผลที่ตามมาจากการเสี่ยงซื้อราคาที่แพงแล้วมีแพงกว่า
อืม
เกิดขึ้นตามโครงสร้างครับ
ค่ะซึ่ง
อันนี้ก็คือ
จริงๆแล้วเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะแท่งเขียวเมื่อวานนี้ก็เป็นแท่งที่ถ้าใครที่เป็นสายแบบสาย follow buy หุ้น all time high หรือหุ้นที่แบบมีสัญญาณบวกมากๆจริงๆเมื่อวานก็ต้องเข้าด้วย
ใช่แต่ว่าหาคนเข้าน้อยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องของการเล่นหุ้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวหรือความกลัวเข้าไปเกี่ยวข้อง
<laughs>
เพราะว่าจริงๆการเล่นหุ้นในสัญญาณทางเทคนิคมันจะมี2ส่วนอยู่แล้วที่เราต้องเอาชนะมันให้ได้ก็คือ1ความกลัว กับ 2ก็คือความโลภ
อืม ค่ะ
เราต้องเมนเทน2เรื่องนี้ให้ดีว่ารอบไหนควรกลัวรอบไหนควรโลภซึ่งอันเนี้ยอาจจะอยู่เข้าก้ำกึ่งระหว่างความโลภด้วย แต่ว่าโดยแท่งเทียนเมื่อวานเนี้ยไม่ได้ตัว present ในเรื่องที่สัญญาณที่ติดลบมันเพียงแต่ว่ามันเปิดโอกาสว่ามันขึ้นแล้วพร้อมลงได้ตลอดเวลาเท่านั้นครับ
อืม อืมแต่ว่าถ้าดูกราฟที่มันเป็นโครงสร้างมันมี divergence นะคะพี่มาเพียงแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราจะรอให้ divergence ครบ loop คือไปหลุดเส้นค่าเฉลี่ย10วันมันก็ไกลๆโอกาสที่มันจะครบ loop มันก็จะยากขึ้นไหมพี่มา
คือจริงๆไม่ยากครับ เพราะว่ามันก็เราก็เห็นหุ้นหลายตัวที่มีภาวะที่เกิดขึ้น
<laughs>
ในลักษณะของการชูดขึ้นแรงๆ แล้วก็
แล้วก็ลงลิฟต์
เพียงแค่ 1-2 วันก็ลงแรงๆเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้มันไม่ได้ยากเลยก็อย่างที่บอกฮะว่าการเล่นหุ้นลักษณะแบบนี้สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ
อืม
วัดว่าโอกาสกับความเสี่ยงตัวไหนสูงกว่ากัน ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเราวัดเรื่องความสูงเราบอกว่าความเสี่ยงสูงกว่า แต่ว่าเราลืมไปตัวหนึ่งว่าในเรื่องของราคาหุ้นที่วิ่งลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยณเวลาที่อดีตนะไม่ใช่แล้วณเวลาที่ปัจจุบันเนี่ยมันจะบอกว่าโอกาสมันก็มีซ่อนอยู่ เพราะว่าซื้อหุ้นในโครงสร้างที่เป็นขาขึ้นนั่นแปลว่าต้องซื้อแพงทุกราคาครับ
อืมเพราะว่าตอนนี้ก็แบบ RSI ก็ 91นะสำหรับเดลต้านะคะ อัน
แต่วันนี้ไม่น่าสนใจแล้วนะฮะต้องบอกก่อนเราเพียงแต่ยกเคสเป็นตัวอย่างว่าสมมติเราถอยหลังได้นะครับเหมือนดูกราฟรายเดือนเนี่ยถ้าเราถอยหลังได้ระดับต้นช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนเนี่ยราคาหุ้นที่เจาะหาในระดับราคา100
อืม
บาทเนี่ยก็เป็นเกณฑ์ที่บังคับการเล่นได้อยู่แล้วนะครับก็คือเมื่อวาน
อืม อืม
มันเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันมีแท่งเทียนแท่งเล็กๆเกิดขึ้น 2-3 แท่งซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนสัญญาณโดจิตัวหนึ่งคำว่าโดจิเนี่ยไม่ได้สัญญาณติดลบมันเพียงแต่ว่ามันเป็นการฟ้องภาวะ
มาลังเล
ใช่เป็นการฟ้องถึงความลังเลที่จะไปต่อ
อืม
งั้นการลังเลไม่ได้สัญญาณที่ติดลบมันเพียงแต่ว่ามันมีโอกาสทั้งสองเรื่องเกิดขึ้นนะครับงั้นถ้าโดยภาพของโครงสร้างมีโอกาสไปต่อได้แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยการขายทั้งกำไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือเราก็ควรจะพร้อมออกทุกราคาเพราะว่าลักษณะของหุ้นแบบนี้ห้ามติดนะครับเพราะมันเหมือนติดแล้วตายนะครับต้องระมัดระวัง
อืม <chuckles> ค่ะอันนี้เป็นบวกในบวกบวกในลบวันนี้มีตัวอย่างอะไรคะ
ถ้าเอาตัวอย่างบวกในลบมันก็มีอีกตัวหนึ่ง มีแต่วันนี้แท่งเทียนอาจจะดูไม่สวยนะครับก็คือหุ้นผาแดง
โอ้ยไม่ได้ตามนานมากเลยอ่ะ
ได้หลุดออกไปเพราะว่าเราไปเก็งหุ้นตัวอื่นที่มีเป็นหุ้นหลักของตลาดอยู่แล้วนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ดูกราฟรายเดือนก็จะเห็นว่าโครงสร้างขาลงนี่ชัดเจนไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนนะครับ เปลี่ยนเป็นรายสัปดาห์ก็ไม่ได้มีอะไรลักษณะที่แตกต่างแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นรายสัปดาห์สิ่งที่เราเห็นก็คือการตีความของกราฟที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งลักษณะของการตีความเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเราดูในแง่ของตัวหนึ่งก็คือสัญญาที่เรามี oversold แล้วมี divergence ด้วยนะครับอันนี้คือรายสัปดาห์ก็มีแล้วนะครับงั้นราคาหุ้นที่
อืม
low ประมาณสัก 4-5 บาทเนี่ยถ้าสำหรับคนที่อยู่สายเทคนิคแล้วมั่นใจว่าจะหาหุ้นแบบที่มีโอกาสขึ้นในลักษณะการ rebound เนี่ยตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง นั้นนะครับเพราะว่าเราใช้เกณฑ์ว่าพอซื้อไปแล้วอย่าให้หลุดค่าเฉลี่ย10 วันอันนั้นก็คือลักษณะของตัววัดนะซึ่งที่ผ่านมามันก็จะมีช่วงแรกที่มีการเลี้ยงไปกับเส้นเลยนะครับดูกราฟรายวันที่เห็นนะครับแต่พอถึงจุดที่เขา shoot ขึ้นที่ราคา4 บาทกว่าๆขึ้นไปรอบหลังเนี่ยจะวิ่งห่างเส้นค่าเฉลี่ย10 วันไปเยอะนะครับแล้วก็ พอไป test 7 บาทก็มีการย่อตัวลงมางั้นเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดเข้าสู่เรานะ ก็คือหมายความว่าราคาหุ้นที่ประมาณ7 บาทแล้วมีการเจาะ high ราคาเมื่อวานที่ราคา7 บาทตามสูตรก็คือเจาะ high แล้วมี new high วันเมื่อวานนี้ตอนปิดตลาดก็มี new high วันนี้ก็ไปต่อใน pattern ของแท่งเทียนที่เมื่อวานปิดสูงก็คือปิดราคาที่เป็นแท่งเทียนสีเขียววันนี้ก็เลยสร้าง
อืม
pattern ที่เปิดกระโดดแต่ว่าณราคานี้ก็จะมีสัญญาณที่เป็นสัญญาณติดลบแต่ว่าถ้าตามโครงสร้างไม่ได้ติดลบอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่ารูปแบบของราคาหุ้นเนี่ย ไม่ได้หลุดค่าเฉลี่ย10 วันแล้ว2 low ตัว high ที่7 บาทเนี่ยปกติเวลาทะลุไปแล้วเวลาถอยหลังลงมาก็ไม่ควรหลุด high ที่เขาสร้างเอาไว้นะครับงั้นราคา7 บาทก็ยังไม่หลุดก็อยู่ในเกณฑ์ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการพักฐานปกติเขาก็จะเลี้ยงตัวในราคาหุ้นที่ประมาณ7 บาทบวกลบนิดหน่อยแล้วขึ้นต่อในภาพของโครงสร้างที่เป็นการ rebound ก็คือบวกในลบที่มีภาพลักษณะแบบนี้แต่ว่าณเวลาวันนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น case study แล้วกันมาสำหรับคนที่ต้องการหาหุ้นแบบนี้ก็คือดูราคาหุ้นที่7
อืม
บาทเป็นเกณฑ์เลยก็คือหมายถึงว่าราคาปัจจุบันนะครับสูงกว่า7 บาทแต่ว่ายังคงซื้อได้นะครับดู7 บาทแต่ว่า cut ทิ้ง แล้วก็ถ้าเกิด rebound ต่อเนื่องก็จะได้ new high ที่มากกว่า8บาท
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างละกันนะคะ คุณผู้ชมได้ดูกัน มาดูที่คำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาเพิ่มเติมบ้าง วันนี้คุณผู้ชมติดตามอยู่ตอนนี้อยู่ 274 คนที่ดูเราผ่านการไลฟ์ในรูปแบบใหม่นะคะพี่มาร์ค <laughs> อาจจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ว่าใช่
ขอบคุณกำลังใจ
แต่ว่าคุณผู้ชมก็จะได้เห็นหน้าค่าตาพี่มาร์คด้วยจะได้เรียนกันไป คุณผู้ชมอยากเรียนกับพี่มาร์คมากเลย ต่อไปนี้ถ้าเกิดไลฟ์แบบนี้ได้เรียนได้สบายละ
ได้ครับยินดีครับ
ก็จะได้เห็น
แต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะเพราะว่าการเรียนลักษณะแบบนี้ก็คือมันก็เหมือนกับว่าเราจะต้องเข้ามาอยู่ในองค์ประกอบของเทคนิคก่อนนะครับก็คือเป็นลักษณะของการที่มีความชอบก่อนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเราไม่อยากให้มีการตั้งอีโก้ว่าตัวเองจะต้องไปนั่นไปนี่หรือตั้งให้ราคาหุ้นวิ่งไปนั่นไปนี่เพียงแต่ว่าทำความเข้าใจกับสิ่งที่เป็น core ของตัวทฤษฎีนะครับ core ของตัว indicator นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ข้อหนึ่งว่าสมมติเราอยากจะทำแบบเมื่อกี้ถามว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ pure เทคนิคแบบเดลต้าเนี่ยผมไม่กล้าเล่นนะครับแม้ผมเองที่จะดูผมยังไม่กล้าที่จะถือยาวขนาดนั้นถ้าสมมติว่าเล่น ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นตัวตอบโจทย์ว่าถ้าสมมติให้อยู่ในทฤษฎี 100% เราก็สามารถที่จะโหหุ้นลักษณะแบบนี้ให้มันวิ่งขึ้นมาในรูปแบบของเทคนิคที่มีความสมบูรณ์ในเรื่องสัญญาณ
ว่าไปแล้วพี่มาร์คระหว่างที่เรากำลังไลฟ์อยู่นี้เซ็ตลงไป 17 จุดอ่ะ
อันนี้ก็เข้าองค์ประกอบกันละแสดงว่าสมมุติว่าเรายึดตามกฎเรานะว่าเราจะสนใจเรื่องสัญญาณที่เป็นบวกสำหรับการเล่นสั้นๆที่ง่ายที่สุดกับ2ซื้อในตำแหน่งที่สัญญาณติดลบแล้วมีตำแหน่งที่น่าสนใจเมื่อกี้เราเกิดถึงตำแหน่ง 1,300 เกิดถึงตำแหน่ง 1,250 ที่เป็นการ retest ประมาณ 38.2% ซึ่งอันเนี้ยมันจะเข้าสู่ว่าถ้าเราสมมุติเราเชื่อมั่นในเรื่องภาพนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสัปดาห์ก่อนหน้านู้นเราก็ cut loss ไปสัปดาห์นี้ก็พอร์ตว่างนะครับพร้อมที่จะซื้อคืนในราคาหุ้นที่ถูกกว่าครับ
ค่ะ ขอดูสักตัวหนึ่งสำหรับตัวของ CPO นะคะพี่มาร์ค คุณผู้ชมดูแล้วดูเป็นตัวอย่างไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เราหาจังหวะกันแล้วเราเรียนเต็มๆกัน
ถ้าเกณฑ์ CPO นะครับ ในภาพรายสัปดาห์ขอเปลี่ยนเป็นรายเดือนแล้วกัน
ค่ะ
ก็จะได้เห็นภาพหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าลักษณะของภาพรายเดือนเนี่ยสิ่งที่ขึ้นไปจนระดับ 90 เนี่ยเราเชื่อว่ามีสัญญาณ divergence ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็การถอยหลังจากระดับที่เกิดขึ้นที่ 90 เนี่ย เรามีการถอยหลังในตัวเลขที่เป็นประมาณสัก 38% โดยประมาณ คำถามก็คือว่า 38% นั้นพอไหมเป็นทั้งมีโอกาสได้ทั้งพอและมีโอกาสได้ทั้งไม่พอเหตุผลก็คือว่าวิธีการที่เขาลงมาด้วยความชันแบบนี้นะครับแล้วก็การตีกลับของราคาหุ้นที่ rebound จาก 38% การที่จะไม่ลงไปต่ำกว่าก็คือระดับที่ 8.8 อะสิ่งที่ก็ต้องรักษาให้ได้ก็คือ 1 การเลี้ยงไปกับเส้นนะครับ 2 ไม่มาหาที่ราคาที่เป็น low ของเขานะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัววัดอยู่แล้วงั้น แล้วก็ 3 เป็นข้อเพิ่มเติมก็คือต้อง rebound ให้สูงที่สุด เพื่อให้ได้สัดส่วน 81% ของสิ่งที่เขาลงมาจาก 90 บาทนะครับ ก็คือตกประมาณสัก 80 กว่าบาทขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ไม่มี
อืม
งั้นแปลว่าจากนี้เป็นต้นไปของเขาถ้าเขาจะตัดเรื่องการไม่ลงต่ำกว่า low ที่ประมาณ 55 โดยประมาณเนี่ยเขาจะต้องมีการหนีขึ้นไปที่ 80 แล้วหนีให้ได้เกินกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ยังไม่มีก็แสดงว่าต้องตีโจทย์ข้อเดียวก็คือการ rebound ทางเทคนิคงั้นการ rebound ทางเทคนิคแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องรักษาไว้ได้ก็คือค่าของค่าเฉลี่ย 10 วันต้องรักษาให้ได้ ในราคาปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะรักษาได้อยู่นั่นก็คือโอกาสที่เขาจะไปเนี่ยยังมีอยู่แต่ว่าเนื่องจากโครงสร้างที่มันเป็นลักษณะของโครงสร้างขาลงไม่ได้เปลี่ยน ก็แปลว่าเราต้องตีโจทย์ตัวนี้เป็นการตีตามสัดส่วนเหมือนกันนะครับ ก็คือการ rebound ถ้าได้สัก 61.8 ของสิ่งที่ลงมาประมาณสัก 74 บาทเนี่ยมันก็ตกประมาณสัก70 เศษๆนะครับ ต้องไปยืนให้ได้นะสัญญาณเวลานี้ แปลว่ายัง rebound ปกติ แต่ว่ามีทั้งโอกาสที่จะขึ้นไปเล็กๆ กับภาพใหญ่ก็คือลงไปในตำแหน่งที่ต่ำกว่า 55 บาทได้อยู่นะครับงั้นต้องเล่นบนเงื่อนไขของราคาหุ้นที่เป็นบวกแล้วไม่หลุดค่าเฉลี่ย 10 วันเป็นเกณฑ์ครับงั้นปัจจุบันยังคงมีอยู่ แต่ว่าสัญญาณบวกเริ่ม drop ลงไปครับ
อืมเพราะว่าดูแท่งเทียน แบบพี่มันคือ ถ้าหุ้นที่ <laughs> ช่วงบ่ายนี้ยังเขียวอยู่ก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากเพราะเหลือบไปดูเซ็ตทีไรนี่ตอนนี้15จุดนะคะ อันนี้ก็เป็นแท่งเทียนแต่อย่างเงี้ยคือค่าบวกมันลดลงถูกไหมคะพี่มาร์คถ้ามันเหลือเป็น
ใช่
doji แล้วหางยาวๆแบบนี้
ใช่คือคำว่าลดลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาเปลี่ยนใจมันเพียงแต่ว่าเริ่มมีคนลังเลแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าตลาดที่มีการสั่นไหวแบบนี้มันสร้างความผันผวนอยู่แล้วนะครับภาพของความผันผวนลักษณะแบบนี้ถ้าใคร ไม่ใจแข็งพอก็จะพยายามลดพอร์ต ส่วนใครที่ใจแข็งพอก็ยังพอถือได้อยู่นะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เป็นเรื่องปกติของภาพตลาดที่เป็นลักษณะของความผันผวนหรือ
อืม
sideway หรืออาจจะเป็นขาลงแล้วมีการ rebound ภาพแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าตรงกันข้ามตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นตลาดที่เป็นขาขึ้นตรงนี้อาจจะรักษาภาพบวกที่ง่ายก็คือไปเป็นแท่งเทียนที่เป็นสีเขียวแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆจนถึงมีโอกาสที่จะกระโดดข้ามไปสร้าง new high ได้เลยนะครับซึ่งณเวลาของหุ้นตัวนี้ ด้วยสัญญาณต้องบอกว่ายังไม่มีนะครับเป็นเรื่องการตีความด้วยการ rebound ปกตินั้นต้องมองตัวเลขที่ไม่เกิน70 บาทไปก่อนเป็นแนวต้านสำหรับคนที่มีต้นทุนต่ำนะครับแล้วก็ใครที่อยากเพิ่มพอร์ตเนี่ยก็ต้องอาศัยสัญญาณที่เป็นบวกอย่างเดียวก็คือค่าเฉลี่ย10
อืม
วันเป็นตัววัดอยู่แล้วคือไม่ได้หมายถึงให้ซื้อที่ค่าเฉลี่ย10 วันนะครับให้ซื้อแพงกว่าค่าเฉลี่ย10 วันนะครับโดยเฉพาะกับราคาหุ้นที่เป็นบวกงั้นสมมติว่าเกณฑ์ตอนของราคาหุ้นตัวนี้นะครับถ้าราคาตอนนี้ตอนเช้าที่เขาทำ high ได้ประมาณสัก69 บาทก็แปลว่าถ้าคนที่อยากลงทุนเก็งกำไรใหม่ เวลาเล่นง่ายให้ follow ที่ 69 นะครับไม่ซื้อราคาปัจจุบันแต่ถ้าซื้อราคาปัจจุบันต้องบอกว่าเขามีทางอ่อนตัวอาจจะลงมาที่ 67 นะครับหรือว่าอาจจะมาแตะที่ค่าเฉลี่ย 10 วันที่ 66 เศษเราค่อยเด้งกลับไปได้ก็แปลว่ายังไงเราก็ซื้อหุ้นไม่ได้ราคาถูกแน่นอนอยู่แล้วแล้วในทางกลับกันเวลาเขาวิ่งหาเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันเนี่ยโอกาสที่เขาจะหลุดจะมีมากขึ้นงั้นต้องบังคับเรื่องราคาหุ้นที่แพงเอาไว้ตลอดเวลาครับ
ค่ะได้พี่มาวันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวเราหาจังหวะหาโอกาสการคุยกันยาวๆสักนิดนึงนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่มาค่ะ
ได้ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองจากพี่มาร์คละกันนะคะภาพโดยรวมถ้าเรายึดตาม กราฟที่เป็นรายวันกับรายสัปดาห์ซึ่งเรายึดตามแบบนี้มาโดยตลอดเวลาที่เรียนกับพี่มาร์คนะคะสิ่งที่เราเห็นก็คือ การที่เซ็ตหลุดเส้นค่าเฉลี่ย10วัน อันนี้อาจจะไม่ชัดตรงนี้3แท่งนี้ซึ่งพี่มาบอกว่าการหลุดเส้นค่าเฉลี่ย10วันถ้าเราเรียนก็คือมันเป็นค่าลบแล้วเราต้องลดพอร์ตลงมาแล้วเพราะพอเราเห็น กราฟแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคิดต่อก็คือพอมันจะมาเจาะ low ปุ๊บอะมันก็จะเข้าสู่พี่มาร์คคือเจาะ low มีโอกาสทำ new low และจุดที่เป็น new low ของพี่มาร์คเนี่ย <laughs> มีตั้งแต่ 1,300 1,265 แล้วถ้าลงไปจริงๆ 1,150 ซึ่งตอนนี้ใครที่ลดพอร์ตไปแล้วนะคะก็อาจจะต้องรอดูสถานการณ์ wait and see ไปก่อนนะคะ โครงสร้างโดยรวมยังเป็นโครงสร้างขาลงอยู่นะคะสำหรับมุมมองของพี่มาร์ค